โถลูกพี่ครับสุดยอดเลยครับ โอ้
นี่แค่จิ๊บจิ๊บวันเนี้ยฉันขี้เกียจหมดแรงฉันเลยหามาแค่สอง บางวันฉันหามาเป็นสิบ
โอ้ยเป็นสิบเลยเหรอครับ NoxSecurity แอปที่ทุกมือถือต้องมีติดเครื่องไว้ ไม่ว่าจะเป็นตอนเล่นเกมหรือว่าเวลาทุกคนนะฮะท่องเว็บต่างๆนะทุกคนครับกลัวติดไวรัสแอป NoxSecurity สามารถสแกนไวรัสและกำจัดไวรัสในมือถือของพวกเราได้หมดห่วงกันเลย และปัญหาความจำมือถือเต็มไม่มีพื้นที่ที่จะเก็บข้อมูลแอป NoxSecurity ก็สามารถล้างขยะโทรศัพท์ของทุกคนได้อย่างหมดจดและก็ง่ายได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้กับมือถือของเรา และเมื่อไหร่ที่พวกเราเล่นเกมนะทุกคนครับ เครื่องอืดเครื่องช้ากระตุกเล่นเกมก็ค้างแอป NoxSecurity นะฮะก็สามารถทุกคนครับช่วยเร่งความเร็วของเกมให้ด้วยทำให้เวลาเราเล่นเกมกลับมาลื่นปื้ดลื่นปื้ดอีกครั้งนี่ดูเห็นไหมลื่นขนาดไหนโอ้โหไม่ต้องกลัวกระตุกเลยนะครับเนี่ยและตอนนี้นะสำหรับคนที่เล่น Free Fire นะทุกคนครับแอป NoxSecurity นะฮะมีกิจกรรมสุดพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะเพียงทุกคนดาวน์โหลดแอป NoxSecurity นะทุกคนแล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะฮะที่ทางแอปเขาขึ้นให้เห็นไหมพอทำภารกิจรายวันให้ครบแล้วนะทุกคนก็จะมีโอกาสเปิดกล่องจะได้รับของรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลก็ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะหรือว่าเพชรใน Free Fire สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรหรือว่า ห้าร้อยแปดสิบสาม เพชรหรือว่าจะเป็นบัตรเติมเงินมือถือแล้วก็คูปองนะทุกคนครับเยอะแยะมากมายก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับอย่ารอช้าเข้า Play Store แล้วก็พิมพ์ NoxSecurity แล้วก็ดาวน์โหลดกันเลยง่ายๆเห็นไหม
หัวใจผมสลายฮะทุกคน ใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยเพราะบางคนไม่กดไลค์แล้วเข้ามาดูในทุกๆวัน คลิปใหม่มาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ลง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เสาร์อาทิตย์ลง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพอไม่มีใครดูและไม่มีใครกดไลค์หัวใจผมเลยแตกสลาย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และในที่สุดใจที่แตกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนกลายเป็นปุ๋ยผงหมดเลย ใจผมอ่ะแทบจะกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วฮะ
หิวน้ำเว้ยเออพี่สาวขอน้ำบ้างดิครับ
รับน้ำอะไรดีคะ
เออเอาน้ำเปล่าก็พอครับพี่แสบคอ
เอาน้ำเปล่าขวดใหญ่หรือขวดเล็กคะ
อะไรก็ได้
เออน้องสาวครับพี่ขอถามเลยหน่อยสิ
คะคุณลุง
โอ้ยนี่เรียกพี่ได้ไหมอย่าเรียกว่าลุงสิ
อ๋อ ก็ได้ค่ะพี่
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะลุงพี่สาวเอาน้ำให้ผมก่อนเสียงไม่มีแล้วเนี่ย
ไอ้หนุ่มผู้ใหญ่เขาคุยกันอย่าเพิ่งพูดแทรกสิ
อ้าวลุง เฮ้ยแต่ผมมาก่อนผมต้องการน้ำผมแสบคอ
เออรอไปก่อนเถอะนะไออาหารที่พี่กินน่ะพี่ขอถามเลยหน่อยสิ
ค่ะพี่ มีอะไรเหรอคะ อาหารไม่ถูกปากเหรอคะ
อืมก็อร่อยอยู่นะแต่พี่อยากให้ลดลงหน่อยอ่ะ
โถพี่ ช่วงเนี้ยหมูมันแพงมากเลยนะคะ หนูก็เลยต้องปรับราคาอาหารขึ้นทั้งหมดเลยอะค่ะ พี่เห็นใจหนูเถอะนะคะ หนูลดไม่ได้จริงๆค่ะพี่
ที่พี่บอกให้ลดอ่ะไม่ได้หมายถึงราคาอาหารแต่พี่หมายถึงแม่ค้าลดความน่ารักลงหน่อยไหมพี่กินข้าวไปมองเราไปหัวใจพี่ละลายหมดแล้วเนี่ย
หืม พี่ก็
ไอ้ ลุง อย่าเพิ่งจีบสาวพี่ครับเอาน้ำเปล่าให้ผมก่อน
เอ้ยจ้าจ้าจ้าน้อง เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนน้องรีบไปไหนอ่ะคุยกับพี่ก่อนสิ
เอาลุง ผมต้องการน้ำ
โอ้ยไอ้หนุ่มไม่เห็นเหรอเนี่ยว่าพี่ทำอะไรกันอยู่
แต่ผมต้องการน้ำเอาน้ำให้ก่อนแล้วผมจะไม่ยุ่งเลย
โอ้ยน้องสาวพี่ว่าปิดร้านดีกว่าวันเนี้ยเดี๋ยวพี่พาน้องไปเที่ยวแถมให้เงินด้วยโอเคไหม
เอ้ย จริงเหรอคะพี่
อืมจริงอยู่แล้ว
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถ้างั้นไปค่ะพี่
เออ เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวนะจ๊ะ
เดี๋ยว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 พี่พี่เท้าโอ้ย น้ำกูอะน้ำ เออ เออลุง ลุง
อืมเอ่ออะไรอ่ะไอ้หนุ่มมีอะไรกับพี่ถ้าเรื่องน้ำไปหาซื้อร้านถัดไปไป
โอ้ยไม่ต้องละผมกินของลุงไปแล้วเมื่อกี้บนโต๊ะลุงอ่ะ
อ่าไอ้น้ำบนตัวเหรอลุงเอาบ้วนปากนะเมื่อกี้
ฮะ โอ้ยไม่ทันแล้วแหละ
<laughs> เออแล้วว่าแต่มีอะไรกับลุงอ่ะ
เออคือผมเห็นลุงจีบสาวเมื่อกี้แล้วผมอยากให้ลุงสอนผมบ้างอ่ะ
ฮะให้ลุงสอนแกจีบสาวเนี่ยนะ
ไม่ใช่สอนจีบสาวลุงไอ้จีบสาวอ่ะผมจีบได้อยู่แล้วแต่ผมเห็นลุงจีบสาวเก่งขนาดเนี้ยชวนสาวไปต่อได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าลุงอ่ะก็คงในปิดปิ้วกับผู้หญิงมาเยอะเลยสิ
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่ห้าเอง
ฮะจริงเหรอทั้งชีวิตลุงเพิ่งห้าคนเองเหรอ
ห้าแสนคน
<laughs> ห้าแสนคน
อืมผู้หญิงสองคนเนี่ยก็เป็นคนที่ห้าแสนหนึ่งและห้าแสนสอง
เฮ้ย ลุงผมไม่ขอเรียกว่าลุงนะผมขอเรียกลูกพี่เลยละกันลูกพี่ครับสอนผมหน่อย
เออเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลูกพี่ลูกพี่สอนผมหน่อยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวผมอ่ะต้องไปแข่งกับเพื่อนอ่ะแข่งว่าใครปิดปิ้วเก่งที่สุดอ่ะถ้าเกิดว่าลูกพี่สอนผมอ่ะผมต้องชนะเพื่อนผมแน่เลย
อืมมันก็จริงที่แกว่านะ ถ้าเกิดว่าแกได้โค้ชอย่างฉันไปสอนรับรองว่าแกต้องปิดปิ้วเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้วแหละ
จริงครับจริงครับลูกพี่ไงลูกพี่สอนผมเลยนะครับนะครับ
อืมฉันก็ไม่เคยสอนใครด้วยสิ เอาวะจะสอนแกสักคนแล้วกัน
เฮ้ยขอบคุณครับลูกพี่ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวแกก็ตามฉันไปที่บ้านฉันเลยแล้วกันนะ
เออได้ได้ครับลูกพี่ไปไปบ้านลูกพี่เลยใช่ไหมครับ
อืมตามมาแล้วกันไปสาว
ครับลูกพี่ เฮ้ยเอาเลยเว้ยชนะแน่
โอ้ยเอา นี่ใครกันละเนี่ย
เออสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาว
อืมหวัดดี เป็นใครอ่ะ
เออผมที่ จองคิวกับพี่โพนี่ไว้อะครับ
อ๋อ แต่ว่าเรานัดกันบ่ายหนึ่งนี่ นี่มันเพิ่งเที่ยงเองนะ รีบอะไรขนาดนั้นเลยน้อง หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่โพนี่คือว่าผมนัดกับพี่โพนี่บ่ายหนึ่งผมก็เลยอยากมาล่วงหน้าครับเดี๋ยวรอบ่ายหนึ่งเราก็ค่อยเริ่มก็ได้นะครับผมไม่ได้รีบครับ
มาล่วงหน้าเนี่ยนะ นี่น้องไม่ได้มาสัมภาษณ์งานนะ ไม่ต้องมาล่วงหน้าหรอก
เออขอโทษครับ
ขอโทษอีกเหรอเนี่ย เด็กน้อยจังเลยนะ
เออก็
นี่ ยังดูเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนี่ ทำไมไม่หาแฟนเองล่ะ ทำไมต้องมาปิ๊ดปิ้วกับพี่ด้วยอ่ะ
เออคือว่า พอดีผมกำลังจะแข่งกับเพื่อนว่าใครปิ๊ดปิ้วเก่งที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าใครเก่งที่สุดก็ให้ได้จีบผู้หญิงคนหนึ่งพอดีว่าผมกับเพื่อนแอบชอบเหมือนกันนะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ตัดสินกันนะครับพี่โพนี่
เด็กสมัยนี้เอาเรื่องแบบนี้มาแข่งกันเพื่อหวังที่จะจีบผู้หญิงเนี่ยนะ
เออครับ
หืม ก็เลยมาใช้บริการฉันเพื่อหวังว่าให้ฉันสอนปิดปิ้วให้เก่งขึ้นงั้นเหรอ
เออใช่ครับพี่โพนี่คือผมได้ยินหลายๆคนได้ยินรุ่นพี่หลายๆคนบอกต่อกันมาครับผมก็เลยอยากจะมาขอร้องพี่โพนี่ให้พี่โพนี่ช่วยสอนผมหน่อยนะครับให้ผมเก่งขึ้นครับผมมีเวลาแค่สามวันผมจะขอจองพี่โพนี่ทั้งสามวันเลยนะครับ
ก็ถ้าจองคิวมาฉันก็ต้องทำให้อยู่แล้ว มันเป็นหน้าที่นี่
ขอบคุณนะครับพี่โพนี่ ผมจะตั้งใจเรียนครับพี่โพนี่
<laughs> แต่คนจริงๆเลยนะเนี่ย เอาไง จะเริ่มเลยไหมล่ะ
เออ ครับ เริ่มเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าแคทไปยื่นข้อเสนอแบบนี้ให้แน่ๆเลย ไอ้บ้านั่นถึงได้มาทำแบบนี้อ่ะ
หึนี่คาเมลรู้จักผู้ชายสามคนที่เรายื่นข้อเสนอให้ด้วยเหรอ
เออเรารู้จักอยู่คนนึงอ่ะ คนที่ชื่อแมกนัมอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่าแมกนัมอ่ะเป็นคนที่ได้ปิ๊ปิ้วกับคาเมลอ่ะ
เออก็
นี่ฉันอยากรู้เรื่องของเธอแล้วอ่ะช่วยเล่าหน่อยสินะ
เออก็ได้ คือจริงๆเรากับแมกนัมก็อยู่ข้างบ้านกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็เลยเป็นเพื่อนกับแมกนัมมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราอ่ะก็แอบชอบแมกนัมมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วมีวันหนึ่งอ่ะเป็นวันเกิดแมกนัมอ่ะ แมกนัมก็ไปดื่มกับเพื่อนมา พอแมกนัมกลับมาถึงบ้านอ่ะ เราก็เอาของขวัญไปให้แมกนัมที่บ้านอ่ะ แล้วแมกนัมก็ชวนเราขึ้นไปดื่มเป็นเพื่อนในห้องอ่ะ แล้วจากนั้นเราสองคนก็
เฮ้ยแล้วได้คบกันไหมอ่ะ
เออไม่หรอก แมกนัมกลับคิดว่าเราเป็นผู้หญิงง่ายๆอ่ะ แมกนัมมันก็คิดแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนนั่นแหละ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกความจริงไปล่ะว่าคาเมลอ่ะก็ไม่เคยปิดปิ้วกับใครแถมที่ยอมปิดปิ้วกับแมกนัมอ่ะก็เพราะว่าชอบแมกนัมจริงๆ
แมกนัมมันก็คิดว่าเราเป็นแค่ผู้หญิงรักสนุกไปแล้วอ่ะ
นี่ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่เลือกแมกนัมแน่นอน
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกแคท ถ้าแมกนัมรู้อ่ะ มันต้องโกรธเราตายแน่เลยอ่ะ
แต่จะให้เราเลือกแมกนัมได้ไงเล่าคาเมลยังชอบแมกนัมอยู่นี่
เฮ้ย นั่นมันเรื่องเมื่อก่อน ตอนนี้เราไม่ได้คิดอะไรกับแมกนัมแล้ว
อืมจริงเหรอไม่ได้คิดอะไรกับแมกนัมแล้วจริงเหรอ
อืม เราไม่ได้คิดอะไรกับแมกนัมเขาแล้วจริง
อืมแน่นะ
ๆ อืมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไม่ได้คิดแล้ว
อืมถ้างั้นเราก็โอเค
<laughs> ถ้างั้นไปเรียนกันเถอะปะ
อืม
โถลูกพี่ครับสุดยอดเลยครับโอ้
นี่แค่จิ๊บจิ๊บวันเนี้ยฉันขี้เกียจหมดแรงฉันเลยหามาแค่สองกลางวันฉันหามาเป็นสิบ
โอ้ยเป็นสิบเลยเหรอครับ
<laughs> เออ นี่ ว่าแต่ฉันถามแกหน่อยสิ จะไปแข่งปิ๊ดปิ้วกับเพื่อน แข่งเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อคืองี้ครับลูกพี่พอดีว่าโรงเรียนของผมอ่ะเขามีเด็กใหม่เข้ามาคนหนึ่งครับเป็นผู้หญิงสวยน่ารักอืมตรงสเปคผมทุกอย่างเลยครับลูกพี่แต่พอดีไอ้เพื่อนสนิทผมอีกสองคนน่ะมันก็ดันชอบเธอเหมือนกันเราสามคนน่ะก็เลยเข้าไปจีบผู้หญิงคนเดียวพร้อมกันนะครับลูกพี่แต่ลูกพี่ต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยครับอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ยื่นข้อเสนอให้พวกผมสามคน
ข้อเสนออะไรอ่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่สนใจเรื่องหน้าตาฐานะอะไรทั้งนั้น เธอแค่ต้องการผู้ชายที่ปิดปิ้วเก่งที่สุดนะครับ
ฮะมีผู้หญิงแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นสิครับลูกพี่ แถมเธอยังสวยมากๆ และที่สำคัญน่ะเธอยังไม่เคยมีใครด้วยนะครับ
ฮะ
เฮ้ ถ้าเกิดว่าผมปิดปิ้วเก่งที่สุดผมก็จะได้เป็นแฟนคนแรกแล้วก็คนแรกของเธอเลยครับลูกพี่
<laughs> อืมก็ถือว่าเป็นศึกที่น่าต่อสู้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะครับลูกพี่แต่ตอนเนี้ยผมไม่กลัวแล้วครับผมมีลูกพี่สอนผมแล้วอะผมต้องชนะไอ้สองคนนั้นแน่นอน
อืมไม่ต้องห่วงหรอกแกเป็นลูกศิษย์ของฉันฉันไม่มีวันทำให้แกแพ้แน่นอน
โอ้ยสุดยอดขอบคุณครับลูกพี่ขอบคุณครับโอ้ยถ้าเกิดว่าผมชนะนะครับผมเรียนจบปุ๊บผมจะบวชให้ลูกพี่สักสามพรรษา
ไม่ต้องหรอกนะเรื่องเล็กน้อยเอาเป็นว่าสามวันที่แกมีเวลาเนี่ยก็มาอยู่กับฉันทุกวันฉันจะค่อยๆสอนแกบอกเทคนิคต่างๆไม่ต้องห่วงแกต้องชนะไอ้เพื่อนของแกแน่นอน
โอ้ยครับลูกพี่ขอบคุณครับ